มาวันนะโอ้รูปนี้ไม่เหมือนั้นหมายถึงท่าดิโอ๋เหมือนคนรูดภาพตีตีแชร์หน่อยตีกูเอกก็แชร์หน่อยเออแบ็คแคมแชร์หน่อยดิแชร์อะไรยังไม่มาเลยมาแล้วกินไปไปแก่แล้วไอเดี๋ยวให้แบ็คแคมภาคกูเอกกูเอกในสองสองอ้าเดี๋ยวอ๋อสองสองเหรออ๋อผู้พูดคุณนอกรายการเหรอ เฮ้ยใครมาโพ้อะไรก่อนเลยเนี่ยอะไรบ้าอไปบ้าใครมาโพ้อะไรเนี่ยโอ้ยจิตหายแล้วตกลงคุณมาติดข้อหรือมาเถียงกันโอ้จบเกมจับเลยคือเดือดมาเฮ้ยพี่กับเจ้เอฟซีรามายพี่กินอ้าวไอ สียขานนอกขานไหนก็หมาแล้วทำไมนัดกันแล้วทำไมไม่ตีมันมันมนัดเป็นมัดเป็นหมอหรือเปล่าไม่นัดแล้วมาไม่ตีมผมก็พูดไม่ได้นะผมก็มาแล้วนะผมก็มาลงเงินนัดกันชัวร์หรือเปล่ากันเจ้านัดกันชัวร์ไหมอะไรอ่ะเขาเขาวันนี้เหรอเขาไม่เตะเขาไปใครไม่เตะฝันนู้นเขาไม่ตะฝังไหนเขาไปไปเก็บใหม่ดิไปบอกใหม่ดิเดีใครใครกับใครเดี๋ยวใคร รันเขารันเขาขอราคาใช่ไหมเออถามนี่ถามนี่เนี่ยเขาก็มาหาผมเนี่ยผมเลยคงลงมาเขาเลยคงลงมามาเราเงินให้อ่ะเขาคอยไปจับแล้วเขาบอจับจะเขาจะกี่ห่เนี่ยเงินห้าเงินมือหนึ่งเนี่ยเอามาชาวบ้านเหลือแค่ห้าบาทเสียหอกุ้ยหมดแล้วเนึ่งเขาจะเต็มหนึ่เดียวมันก็จะมาลงเงินให้ไงลงเท่าไหร่นะเขาจะลงมือหนึ่งให้ลงมือหนึ่งให้ครับแพ้ไหนครับแพ้แล้วบ้านนี่แหละอ๋อคือรันเป๊กเกษม เ้วเพิ่งจะเซฟวันนี้เขาเขาแพ้ไปไฟหนึ่งแล้วนะผมก็ไม่รู้แพ้ไม่แพ้อ่ะค่อเขาลาดป่าว่าจะเตะก็คือว่าผมมาผมมีทุรล่าแต่ผมมีงานผมก็จะไปทางงานอ๋อจะมาจะมาลงให้ตังค์ให้คนนี้ครับโอ้คือจะเล่นมาครับครับครับผมครับเขาแนเฟียงอะนวลทองวุอาวุธนี่บอกว่าว่าวุฒข้า่ทงนะข้าวบุขาวรู้หือเลาข้าวแหวนถือข้าวบุถาวรู้หรือเาเ่าแล้วผมจะพูดยังไงอะ วุฒนนทองวุฒนนทองตัวนี้ผมมาถึงแล้วผมบอกว่าแตะแค่สามพันสี่บาทก็พอไม่ต <ril jamais> <ô. S 2> ้องแตะเยอะหรอกผมอยากให้มีแค่ตั้งใจแตกันไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะทั้งเป็นหมึ่นหรอกแตะห้าสามต่อห้าสามเอาลบเลยลบรอไม่ไเรลบหรอกพี่เรยวไม่ไม่บางบางกล้องไม่ได้บอกว่าเขาไม่พี่ไปให้ไงบางสอง นี่ผมมาลงเงินให้อ่ะถ้าผมไม่เอาผมจะทังไงอ่ะเดี๋ยวเอาใจใจเง็นเดี๋ยวคุยให้ใจเงินคุยกับแจ๊คคุยให้ห้าพันก็ได้อ่ามันก็ได้เดี๋ยวผมนี่ใครก็ได้อ่ามาชมต่อนะครับเป็นมันเถิงตเดงแต่นี่โอ้ยผมก็ไม่ไม่เข้ามาชนะสดงก่อนสงสารทีแลยวเป็นตะก้อสองสองก่อนนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าพงสายห้ากับพุทธนวลทองนะครับ ปะทะกระบี่มือหนึ่งนะครับแล้วก็ตู้งเมืองเลยนะครับวันนี้ครับโอ้ลูกนิร์ฟเด็ดขาดจริงๆทักชายชาตรีกุลนะครับเออขุนช้างห้างฮักนะครับมุ่นก็มุ่นไปเชื่อแต่มันเสียแค่หมื่นเดียวก็ตายแล้วมุ่นเสียมาเสียเป็นล้านเลยนะแต่บ้างมืองแล้วแผลมาตะเกียบแผลมาแล้วก็ให้ เป็นตะก้อสองสองนะครับเหลี่ยมนี้มาชมตะก้เหี้ยเลยเฮ้ยแบงค์ลอยไอ้แบงค์ไอแบแบงค์แบงค์มาบรรยายดิหาอะไรกินก่อนวะนี่นำนำหกเกลียวเบิร์ตเบิร์ต ไม่ได้ปลาสารทองไอ้พวกเสือไปหกศูนย์แล้วไม่เสือพี่ไอ้โอ้มากัเหมือนเลยว่าหวุดนวลทองกบนวลทองอันนี้เนี่ยนี่บอกพงใสาหางที่ว่าข้ามด้วยฝาดสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ผมใส่ห้าควงคู่กับเสื้อเหลืองเบอร์44ครับเจ้าพุทธนวลทองครับค่ายของนวลทองทางด้านค่ายของฝั่งทนละครับนะครับผมสสยห้าใส่เสื้อสีน้ำเงินครับฝั่งตรงฝั่งเดียวกันกับผู้บรรยายแล้วก็เจ้าพุทธใส่เสื้อเหลืองเบอร์44ครับแล้วฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับคือเจ้าของค่ายเชียงกงที่กําลังฮิตฮอตที่สุดละครับควงคู่กับลูกน้องสุดโปรดครับ เจ้าโต้งเมืองเลยหรือเจ้าโต้งเชียงกงครับเสิร์ฟแปแรแลกข้ามระหว่างเจ้าโต้งเชียงกงแลกข้ามกับทางด้านของเจ้าผงสายห้างครับสวัสดีคุณหนุ่มนินะนานามนวสันด้วยครับสวัสดีนายปกป้องอนุบาลฝันหวานนะครับแล้วก็บรรดาเพื่อนสวัชิกทั้ง125ท่นาน,าน,นที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับ8ต่อศูนย์เลยแล้วครับ ห่างกันเยอะเลยแหะครับนะครับแปดต่อศูนย์แล้วครับคงยากแล้วครับที่จะตามทันครับสวัสดีคุณบอลวุบุสเจ็คชาตีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนี่ฮะจังหวะเจ้าพง้สเจ้าพงสสยห้านี่สไตล์ข้ามหลักก็คือข้ามด้วยฝ่าเท้าเยนะครับนะครับเจ้าพงใส่ห้าอยู่เวทเดียวครับเป็นตะก้อเชิงเดียวครับจากไข่ ของสายห้าบอกคุณย่าแล้วครับสําหรับเจ้าผงสังกัดตรงนู้นนะครับสังกัดที่บอกคุณย่าแล้วครับเป็นนักกีฬาทางค่ายของยานของฝั่งทนแล้วครับสวัสดีคุณเดอะแบสสวัสดีคุณสมบูรณ์นงสาด้วยนะครับวิรพลเดชไทยด้วยนะครับวิชิตผลเดชไทย วันนี้นี่คู่ในรายการก็ยังไม่ไปนะครับคู่อีกในรายการวันนี้ครับเจ้าพงสาาใส่เสื้อสีน้ำเงินเบอร์สามครับเดี๋ยวแปรข้ามฟรีกับเจ้าโต้งเชียงกงหรือเจ้าโต้งเมืองเลยแล้วครับนะครับ,นะรบอเอาเขียวไปแล้วก็ลงตีนเนีแล้วก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าจับตามองครับเจ้าก๊อบเมืองการครับขวงคู่ กับค่ายนครปฐสมครับนะครับเิรแปาแลกข้ามระหว่างทีมงานของทางด้านค่ายของสายหนึ่งนะครับมหาหแล้วก็เจ้าดีเขาสูรละาเขาสนแล้วก็มหาห์นะครับเขาบอกว่า สวัสดีคุณสมคิดท็อปปิดด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมันกะตีๆันเดียมไรตีทำกันมันกะตีทำกันหลาเดียมอ่ะตะกอคุณละซุ่มอะตอบชัดแน่ับสุเรียมไรสุเรียมตะกอครับครับผมครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอบชัดนะครับเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอบชัดให้นะครับสองพันตีสองพกว่าสวัสดีเทพโจด้วยนะครับไม่รู้ว่าไปไหนเทพโจไม่เข้าในสนามเลยแล้วนะเปิดหนึ่งจังหวะแล้วครับ เดียมหนั่งเดียมหนั่งเขาหมดสูรแล้วเขาเป็นร่องเตะเต็มข้อแต่เตมย์อตอ,อดออกเดิ่อนสายเธอแหลกกับพ่านแหลกเลย่ะ <c oughs> ไอ้ยไม่เดิ่อนสายหรอกเนาะไม่รู้ว่าน่าจะประมาณเตมที่สองต่อเก้าถ้าไม่ได้ฝ่า คู่นี้เป็นคู่นอกรายการครับประกบกันขึ้นมาเองครับสําหรับเสียชัยกับเจ้าวุฒิค่ายของนวลทองนะครับสวัสดีคุณแสนดีมาแล้วนะครับสวัสดีคุณโพสีนี่พาพรด้วยเอาอีกแล้วครับคุณสมคิดจะให้ไปภาคหนังโปอย่างเดียวเลยแต่อะไรก่อนดีตหนึ่ต่อ9ครับโอ้โห ห่างกันแปดแต้มเลยแหละครับเหลี่ยมนี้สู้กันไม่ได้เลยแหละครับถ้าเปรียบเทียบตัวต่อตัวเสียความสามารถของเสียชัยแล้วก็ทางด้านของจวบนวนทองเบอร์4 4ี่นี่เปรียบเทียบเกมรับใสกันแล้วจวุิน่าจะได้เปรียบช่วงตัวแล้วครับนะครับเกมรับนะแต่เสียชัยก็ถือว่าคอมบอร์ดในวงการสายเดิมพันกันมานานแล้วแหละครับเมื่อวานนี้เสียชัยเอาจอดโดฮามาครับ สิบปีที่แล้วก็ถือว่าทีเด็ดแล้วครับสำหรับจอร์โดฮาครับถือว่าเป็นทีเด็ดหลังเท้าแล้วครับก็มาสวิงร่างกายที่นี่แล้วครับสำหรับเมื่อวานครับจอร์โดฮาครับราชบุรีชัดเจนครับแบบนะครับหนึ่งต่อเก้าครับ เกมเสือยู่ที่เจ้าต้องครับดีครับจังหวะโอ้เลือกได้จริงๆครับจังหวะของเจ้าพงสายห้านี่สไตล์ข้ามด้วยฝ่าเท้าดีนะครับก้าตอนหนึ่งครับนี่ฮะเปิดไปไหนแล้วครับเสียชัยนี่ครับเกี่ยวแม่นด้วยครับอยู่ครับพงสัยห้าเป็นอาวุธเด็ดของเขาแล้วครับข้ามด้วยฝ่าเท้าครับวันนี้เราจะได้เห็น พงสายห้าเดียวแปรข้ามฝีกับเจ้าต้งเชียงกงแล้วครับสิบต่อนหนึ่งครับห่างกันเยอะเลยแ่ะครับนี่ครเสิร์ฟด้วยหลัาเท้าเลยครับ ไว้ครับจังหวะสะบัดข้อครับถ้าเข้าใกล้ๆนี่ก็สะบัดหายแล้วครับสำหรับเจ้าพงใส่ให้สิบตอนหนึ่งเลยครับนี่ฮะ <c oughs> จากบนวนทองแล้วก็จะ,จะพงมใส่ห้าก็เป็นสบายๆแล้วครับไม่ต้องกดกดดันอะไรมากมายครับแต้มนําห่างเยอะครับหนึ่งต่อสิครับเปิดหนึ่งจังหวะเพียงพอเท่านั้นแล้ะครับโอ้โหเสียชยัยโอ้โหจังหวะนี้นี่ฮะสวัสดีคุณอภิเชษศรีดินไทยด้วยนะครับสวัสดี ไปอย่างพี่น้องสอปปลาวด้วยนะครับโอ้โหเกมท่านที่บดาเอฟซีแล้วก็เพื่อนสมาชิกกำลังชมอยู่ตรงนี้ครับเบอร์สามใส่เสื้อสีน้ำเงินผ้าพพกหัวครับคือเจ้าพงสายห้าครับคู่กับเจ้าวุฒนวนวลทองครับนะครับ ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับเสียชัยเชิงกงควงคู่กับลูกน้องสุดปดครับเจ้าต้งเชิงกงครับหรือเจ้าต้องเมืองเลยครับเป็นนักเตะมาจากฝากฝั่งของเสรีไทยซอย38แล้วครับโชคได้กับจ้าแพ้ฝ่งสวัสดีคุณพิษสมัยแพ้ไปแล้วครับนะครับแพ้ไปแล้วย,ยางขาดร้อยแล้วครับโดยสกอร์12ต่อ2นะแล้วครับ คู่ในรายการน่าจะเข้ามากันแล้วนะครับนะครับคู่ในรายการน่าจะเข้ามากันแล้วเรายังไม่จบคลิปนะครับเราจะอธิบายแล้วก็ฝากเยนถึงบรรดาแฟนคลับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับแล้วก็บริเวณย่านถนนเพิรเกษมครับทางด้านของฝั่งตนสนามเพชรเกษม68ครับนะครับอยู่ตรงนี้แล้วครับวันนี้สวัสดีคุณกระติบน้อยพรามสด้วยนะครับ นสนามพิรเกษม68วันนี้มีคู่ใหญ่ทั้ง2คู่แล้วครับนะครับต้งเมืองเลยหรือเจ้าต้งเชิงกงเดียวแปรข้ามฟรีครับกับเจ้าพงสายห้าครับ,นะรบนี่ครับคนเมือนเยอะแล้วก็จะแย่งกันลงแล้วครับ พี่บจี่แจ๊ก็ออกสุจรทานข้าวมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับกอบเมืองการครับเสียอว้วนบางเลนครับ วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะครับที่ปเป็เกษม68ครับวันนี้ตรงกับฟันอังคารที่3นะครับคนก็เยอะเหมือนกันแล้วครับเป็นช่วงต้นเดือนหรือเปล่าครับคนเลยเยอะค่ายของสายหนึ่งนะครับค่ายของสายหนึ่งก็มาแล้วนะครับค่ายของสายหนึ่งก็มาแล้วจนรถบางว่าแล้วก็มหาบางว่าครับ พงสายห้าวันนี้เดี๋ยวแปร์้าฟรีนะครับแล้วก็พงสาย5้าพวงคู่กับค่ายของจังหวัดนวลทองแล้วครับชนะเสียชัยไปเมื่อกี้แล้วครับวันนี้นี่ถือว่าจัดระเบียบครับต้องจัดระเบียบกันใหม่เรายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนจัดคิวนักกีฬาลงไปครับ เพราะว่านักกีฬาก็ถือว่ามาเยอะนะครับบางครั้งเนี่ยก็อาจจะอยากจะเตะนอกรอบก่อนคู่ในรายการนะครับคู่ในรายการก็ประมาณ3 4มี่คู่แล้วครับแต่ก็ถือว่ามาจะเจอกันหน้าแล้วก็อยากจะเตะนอกรอบกันครับนะประจกประกบจีบเหลี่ยมกันหน้างานเลยแหละครับ โน้ตกับมหาใกล้จะถึงคิวแล้วนะครับใกล้จะถึงคิวแล้วเราจะได้ไลฟ์สดคู่กับโน้ตมหาแล้วครับก็จะไลฟ์สดกันให้ดูตลอดแลลวครับก็ถือว่าเยอะนะครับเราจะมีอกล้องไปให้บรรดาเพื่อนสมาชิกได้ดู รอบรอบสนามแล้วครับฝั่งนี้จะเป็นทางค่าของป๊อปนคปรปฐมครับนี่ครับฝั่งนี้จะเป็นทางค่ายของสายหนึ่งครับโนตมหาแล้วก็ทางค่ายของจุลาแล้วครับนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ